อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจเป็นเลือกชุดอะไรดีคะ
เอ่อมาดูชุดไทยไปงานแต่งเพื่อนนะคะ
อ๋อ เป็นมีธีมไหมคะ สีชมพู สีฟ้า
อืมอยากได้เป็นแบบสบายแบบเนี้ยค่ะ
ได้ค่ะโทนครีมเนาะ
ค่ะอ่ามีแบบให้เลือกอีกไหมคะ
โอ้โห มีอีกเยอะเลยค่ะด้านใน หุ่นดีๆ อย่างคุณน้องเนี่ยใส่อะไรก็สวย
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเจ้พาไปเลือก
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ด้านในเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองเลือกดูเลยค่ะ
ค่ะ
โทนสีเอ่อสีครีมใช่มีเยอะค่ะ
นี่ก็สี
เอามาลองทาบได้เลยจ้ะ นี่โอ้สีนี้สวยนะคะเนี่ย
สีสวยมากเลยค่ะ
คุณ คุณน้องใส่ต้องขับผิวมากๆเลยดูสิ เห็นไหมคะ นี
อ๋อ่ สวยค่ะ
งามงามเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าเนาะ
ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ลองดูสบายไหมคะ ชอบไหมคะ ลองดูก่อน เลือกไปได้หลายชุดเลยค่ะอ่าสบายโทนนี้ก็สวยอุ้ยชมพูก็สวยค่ะคุณน้อง
จะได้ไหมคะผิว
งามมากได้ได้ผิวผ่องขนาดนี้นะคะ
พี่ดูแลดีมากเลยค่ะ
จ้าเดี๋ยวไปเลือกกันไปลองกันเนาะ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สรุปลองไปลองมาได้ชุดแรก
ค่ะชุดสวยค่ะสีนี้ชอบ
อืมแต่ชุดเนี้ยสวยมาก
ค่ะ
ถ้าคุณน้องใส่
ผ้าดีด้วยนะคะสวยมากเลย
ใช่ค่ะ โอเค แล้วคุณน้องใช้ชุดวันไหนคะ
ใช้พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้แล้วสะดวกคืนวันไหนคะ
ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบมาคืนเลยค่ะ
อืมขอบพระคุณเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอ่อทั้งหมดก็สองพันห้านะคะ
ค่ะ
อืมลูกค้าจะมารับชุดแล้วยังแก้ไม่เสร็จเลย โอ้ตายตายตาย
สวัสดีค่ะ
เออเออสวัสดีค่ะ
พอดีจะมาขอเช่าชุดไทยหน่อยนะคะจะไปงานค่ะ
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอ้ยจะมีชุดให้ใส่ไหมเนี่ยอ๋อสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ย อืม คุณคะ สนใจเป็นเช่าชุดอะไรดีคะ
อ่าสนใจเป็นชุดไทยนะคะ
อ๋อ ชุดไทยเหรอคะ เออ ตัวนั้นไม่ต้องดูหรอกค่ะ ใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในหุ่นน่ะเล็กหมดทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะ
อ๋อด้านโน้นเหรอคะ
ค่ะด้านในเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะด้านในเลยค่ะ ดูได้เลยค่ะ
อ๋อ
ชอบเป็นสีอะไรอะคะ
อืมเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ โอ
เป็นไง้คะ
เห็นทีจะไม่ได้อะค่ะ มันเล็กมากเลยค่ะคุณพี่
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวลองลองชุดอื่นแล้วกันเนาะ เอามาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้ค่ะ
ได้ค่ะ อืมชุดนี้ก็สวยนะคะเนี่ยอืมเป็นไงคะ
โอ้ยไม่ได้อีกแล้วอะค่ะคุณ
เหรอคะ
มันเล็กหมดเลยอะค่ะ
อืม
พี่ลองเลือกดูก่อน
ได้ค่ะชุดนี้ก็ใส่ไม่ได้
ชุดนี้ได้ไหมพี่ลองดู
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ ลองดูลองดู อีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
หุย
อุ๊ย น่าจะได้นะคะขอลองได้ไหมคะชุดนี้
ได้ได้เดี๋ยวลองไปลองดูแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีให้แล้วนะคะคุณพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองตรงนี้เลยก็ได้นะคะ
ไปด้านในดีกว่า ด้านในเลยค่ะ
เอางั้นเหรอคะ
ได้ด้านในเลย ได้ไหมเนี่ย ใหญ่ที่สุดของร้านแล้วนะ
อือหืออึ๊บอึ๊บโอ้ยทำไมรูดซิปไม่ได้เนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยดูสิชุดนี้ก็สวยโอ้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 ยซิปก็รูดไม่ขึ้น
ได้ไหมคะ
คุณน้องคะมันติดขานะคะขาเข้าได้ข้างเดียวโอ้ย
เดี๋ยวคุณพี่ลองดูตรงนี้อีกที ถ้ามีแล้วก็บอกแล้วกันเนาะลองลองไปก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊ไปดูด้านหน้าดีกว่า
ค่ะงั้นวางไว้ตรงนี้นะคะ
จ้า เลือกก่อนเลยจ้า
อุ๊ยชุดนี้สวยอะใส่ได้แน่เลย
คุณพี่คะใส่ได้ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ
อืมอุ้ยอุ้ยเล็กไปอะทำไงดีเธอสวยมากเลยโอ้ยดูสิชุดนี้ยังสวยอะอุ้ยไหนขอลองดูสิอื้อหือ
ตายแล้วจะใส่อีก
อุ้ยตายแล้ว โอ้โหย
พี่คะ ชุดนั้นนะคะใส่ไม่ได้หรอกค่ะมันเล็ก
คะ เอาเหรอคะโอ้เสียดายมากเลยชุดสวยมากเลยค่ะ
หนูว่าพี่พี่ลองชุดอื่นดีกว่านะ
ก็ได้ค่ะอืมเสียดายอืมอุ้ยชุดสวยด้วยอะเฮ้ยอืมลองขยับหน่อยดีกว่าเผื่อจะใส่ได้อืมอุ้ยอืมมันคับจังเลยอะ
ใส่ไม่ได้ก็ใส่อีกชุดฉัน
อืม
ขาดกันพอดี
อุ้ยเสียดายอ่ะ สวยด้วย
สิเนี่ย
อืม
ยังไงจะใส่อีก
เข้าได้ไหมเนี่ย
ตายตายแล้ว
อืม
ขาดขาดแน่อ้ายอืม
อืมโอ้ยเฮ้ยอืมอืมเฮ้ยชุดนี้ก็เล็กไป
แอบถ่ายรูปเขามาดูสิตลกอะ นี่เขาจะมาเช่าชุดใส่ไปงานเลี้ยง หรือจะมาเช่าชุดไปประกวดที่ดาช้างกันแน่เนี่ย โคตรฮาเลยอะยังขำอะ ลองทั้งร้านแล้วยังใส่ไม่ได้ ฉันก็หมดปัญญาแล้วเนี่ย ใส่ได้ครึ่งขาเอง โพสต์ดีกว่า ขำดีอะโพสต์เลย นี่ ไปแล้วจ้า โอ๊ยไม่รู้จะช่วยยังไงอะ
เฮ้ย นี่มันรูปแฟนเรานี่หว่า โอ้โหทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย จัดการซะแล้ว พี่พี่พี่ พี่
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
พี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
อะไรฉันทำอะไร
พี่เอารูปแฟนผมไปโพสต์ประจานลงในโซเชียลได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ ฉันไม่ได้ลง ฉันไม่ได้เป็นคนลง
ไม่ได้ลงได้ไงนี่ร้านพี่เนี่ย แล้วเนี่ยรูปแฟนผม
ฉันไม่ได้ทำนะคุณ
ไม่ได้ทำไงร้านพี่ ผมจะแจ้งความจับพี่นะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาบูลลี่ลูกค้าแบบนี้เขาจะสูงเขาจะต่ำเขาจะดำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยร้านพี่ชัดๆน่ะ
ฉันแค่ลงเล่น ๆ เอง
เล่นๆอะไรพี่เดือดร้อนคนอื่นเขา
ฉันก็ไม่คิดว่าเป็นแฟนคุณนี่
ไม่รู้แหละ ผมจะแจ้งความจับพี่อ่ะ พี่ต้องลบและขอโทษแฟนผมด้วยในโซเชียลอ่ะ
โอ้ยฉันก็แค่ลงเล่น
พี่คะ
ๆ เอง
พี่คะมีอะไรกันเหรอคะ
นี่เธอไม่รู้อะไรเหรอ เขาโพสต์ประจานเธอลงโซเชียลเนี่ย
อ้าวทำไมคุณพี่ทำแบบนี้ล่ะคะ ฉันเป็นลูกค้านะคะ คุณพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง บูลลี่กันชัด
ฉันก็แค่ลงเล่น ๆ เองอะ
ไม่ลงเล่นแล้วพี่แบบเนี้ยคนอื่นเขาเสียหาย แฟนผมทำธุรกิจนะพี่ คนรู้จักเยอะแยะ
ๆ ลบเลยนะคะ ถ้าไม่ลบอ่ะ แจ้งความจริง ๆ ด้วยนะคะ
ใช่
ลบแล้วลบแล้ว
เดี๋ยวนี้เลยพี่
โอ้ยอย่าดุสิกำลังลบอยู่
โห
อ้าวลบแล้วเนี่ย
เธอเนี่ยไหนพี่มาดูเลย แล้วก็อย่าลืมโพสต์ขอโทษพวกผมด้วยนะพี่
ค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจ
โหไม่ได้ตั้งใจเลยพี่
พอแล้วค่ะเนี่ย
ตอนแรกนะคะ ดิฉันเนี่ยก็กะจะเช่าชุดเนี่ยหลาย ๆ ชุดเลย เพราะว่าที่มาเช่าเนี่ยไม่ได้เช่าเฉพาะของฉัน แต่ฉันเนี่ยจะเช่าให้ลูกน้องที่บริษัทด้วยร้อยชุด แต่ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ดิฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ไปค่ะ พี่กลับอย่ามาเลยร้านแบบนี้
โอ๊ยคุณคุณอย่าเพิ่งไปค่ะ
เจอร้านแบบนี้เซ็ง
ฉันขอโทษค่ะคุณ
ขึ้นรถ
โอ้ยโอ้อย่าเลย โอ้ยฉันไม่น่าเลย
พี่คะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าหนูจะมาเช่าชุดราตรีไปงานปีใหม่อะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ เอา
ธีมสีฟ้าค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้นะคะ
ได้ค่ะ
อยู่ด้านในนะคะสัก
เดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนี้นะคะ
ค่ะสักครู่ค่ะ
ดูสิ เฮ้ย ข่าวอะไรอะใครแคปอะไรมาเนี่ย เจ้าของร้านเช่าชุดไทยบูลลี่ลูกค้า หุยมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูหน้าสิ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ชุดค่ะ สีฟ้านะคะนี่ค่ะ
อะค่ะค่ะพี่ เฮ้ย
สวยไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ นี่เจ๊เปล่าคะ ลงข่าวหน้าหนึ่งอะ เจ๊บูลลี่ลูกค้าเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่อะไรอะ หน้าเหมือนเด้เลย
จำคนผิดหรือเปล่าคุณ
ไม่อะค่ะเนี่ย ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยนะเจ๊
อันนั้นมันไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่อะไรอะคะเพิ่งจะเมื่อเช้านี่เองหุยงั้นหนูไม่เอาแล้วนะคะชุดอะ
อ้าว
ไม่อยากเช่าร้านอย่างนี้อุ๊ยหน้าตาก็ดีเฮ้ย
คุณอย่าพึ่งสิคะ กลับมาก่อนคุณ มาลองก่อน
เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลย
คุณคะฟังฉันก่อนค่ะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอะไรกันเจ๊ดูสิเนี่ย ลงโพสต์หน้าหนึ่งสักขนาดเนี้ยฉันไม่น่าเสียเวลามาเลยเฮ้ยหน้าตาก็ดี
โอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะ
พี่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  พี่จะมาเช่าชุดร้านนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องเช่าหรอกค่ะ ดูนี่สิคะ
ทำไมคะ
เขาบูลลี่ลูกค้าค่ะ
เฮ้
ลงข่าวหน้าหนึ่งด้วยนะ
ย ทำไมทำแบบนี้อะคุณ
ไปเช่าร้านนู้นดีกว่า
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ไม่ใช่หรอกค่ะ
ฉันไม่เช่าแล้วค่ะ
โอ้ย
ไปไปร้านนู้นดีกว่าค่ะคุณพี่
โอ้ยโถอย่าเลย อย่าทำแบบนี้เลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยฉัน หมดกันแล้วเจ้าชุดกับฉัน
<laughs>